คุณมาลัยระวังนะขอรับ
ไอ้เดช
คุณหลวงคุณหลวง
แม่มาลัย มึงกล้าดียังไงเนี่ยถึงกล้าแตะเนื้อต้องตัวเมียข้า
คุณคุณหลวงคุณหลวงเข้าใจผิดนะเจ้าคะเมื่อครู่เป็นอุบัติเหตุ
ถึงจะเป็นอุบัติเหตุยังไงแต่ก็ควรรีบผละตัวออกไม่ใช่หรือขอรับ ไม่ใช่กอดคุณมาลัยแน่นแบบนั้น
ไอ้เดช
คุณหลวง
วันนี้กูจะสั่งสอนมึงให้รู้จักที่ต่ำที่สูงไอ้เดช
คุณหลวง เดชช่วยฉันไว้จากการที่กิ่งงิ้วตกลงมาทับฉันเจ้าค่ะอย่าทำอะไรเดชเลยนะเจ้าค่ะฉันขอ
แม่มาลัย ไปคุยกับฉันที่เรือน มา
คุณหลวง
คงไม่เคยโดนสินะไอ้เดช เสียใจด้วยนะ
พูดมากนักนะไอ้แสง
คนโปรดทำอะไรก็ไม่เคยผิด พอโดนเขาหน่อยก็แบบนี้แหล้ว
แม่มาลัย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
คุณหลวง ถ้าฉัน ทำอะไรผิดไป ฉันขอประทานโทษด้วยนะเจ้าค่ะ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันมันเป็นอุบัติเหตุ แล้วเดชเขาก็มาช่วยฉันไว้ ฉันไม่อยากให้คุณหลวงโกรธเดชเพราะเรื่องนี้เลยนะเจ้าค่ะ
งั้นทีหลังเนี่ย ก็อย่าทำอย่างนี้ให้ฉันเห็นอีก
เจ้าค่ะ
แม่มาลัยก็เป็นลูกชาติลูกตระกูลรู้ว่าอะไรควรไม่ควร อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำอีก
เดช
ข้าว่าครั้งเนี้ย คุณหลวงก็ทำเกินไปจริงๆอ่ะ
ช่างเถอะ
คุณหลวงคงหึงเองกับคุณมาลัย ครั้งหน้าเองก็ระวังหน่อยละกันจะได้ไม่เกิดเรื่องอีก
ขอบใจมากนะนางเฟืองที่เป็นห่วงข้า
จริงๆเองไม่ต้องทนก็ได้นะ เองกับข้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่นกันดีไหม ไปรับจ้าง หรือไปค้าขายอะไรก็ได้
เอ็งพูดอะไรของเอ็ง
ข้านึกว่าเองไม่อยากทนอยู่ที่นี่ คุณหลวงใช้เองอย่างกับทาส ค่ำมืดดึกดื่นก็เรียกหาไม่เว้น คนอื่นไม่เห็นยักใช้
เอ็งอย่าพูดอย่างนี้อีกนะ เอ็งอย่าลืมสิว่าเด็กขอทานอย่างเราสองคนทุกวันนี้มีข้าวให้กินมีเรือนให้ซุกหัวนอนก็เพราะใคร ถ้าวันนั้นไม่ได้คุณหลวงรับเราสองคนมาดูแล ป่านนี้ข้าก็คงเป็นโจรส่วนเอ็งก็คงเป็นนางโลมในหอโคมเขียวไปแล้ว
ข้ารู้แล้วนะ ข้าไม่เคยลืมบุญคุณคุณหลวงหรอก แต่ที่ข้าพูด เพราะข้าคิดว่าเองใช้หนี้บุญคุณคุณหลวงมาเยอะแล้ว มันน่าจะพอให้เองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่นได้แล้ว คุณมาลัยมาที่นี่มีอะไรหรือเจ้าคะ
ยาทาแผลของพวกฝรั่ง ถือซะว่าแทนคำขอโทษและคำขอบคุณจากฉันละกันนะ ที่เดชมาช่วยฉันไว้แล้วก็ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
ขอบคุณครับคุณมาลัย
เออเฟืองกับเดชอย่าไปบอกใครนะจ๊ะว่าฉันมาหา เดี๋ยวจะโดนดุกันพอดี
เจ้าค่ะ
ฉันไปแล้วจ้ะ
ครับ
คุณมาลัยเธอน้ำใจงามจริงๆเลยเนาะ
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม